เพิ่งทำพิธีสวดภาณยักษ์แล้วก็เทวาภิเษกเรียบร้อยนะครับนำปัจจัยถวายให้กับหลวงพ่อรวยตามดำริของท่านที่จะสร้างศาลาขาดเงินอีกห้าล้านวันนี้เราได้มาร่วมถวายเงินกันแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
คือตอนแรกอ่ะ งานผมอ่ะมันจะมีหายไปช่วงหนึ่งถ้าสังเกตดีๆมันจะมีช่วงหนึ่งมาละครมาแล้วเอ่อตอนที่บูชาท่านอ่ะ ถ้าใครดูเรื่องคือเธอเนี่ยฮะตอนนั้นนะที่ผมเริ่มบูชาท่านซึ่งตอนนั้นน่ะมันทำให้คนแบบรู้จักผมเยอะมากขึ้น ใช่ฮะแล้วทีเนี้ยพอเวลาพ่อป๋องชวนมีพิธีอะไรอย่างเงี้ยผมจะเคลียร์คิวละครก่อนแล้วเอางานบุญก่อนแล้วค่อยไปรับงานอย่างงี้ที่หลัง
ของแท้
พ่อค่ะวันนี้งานบุญงานพิธีอะไรยังไงคะให้พ่อเล่าให้ฟังหน่อย
คือพิธีนี้ก็เพิ่งทำพิธีสวดภาณยักษ์แล้วก็เทวาภิเษกเรียบร้อยนะครับนำปัจจัยถวายให้กับหลวงพ่อรวยตามดำริของท่านที่จะสร้างศาลาขาดเงินอีกห้าล้านวันนี้เราได้มาร่วมถวายเงินกันแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็วัตถุมงคลก็จะสร้างรุ่นนี้รุ่นเดียว
อืม
ของที่วัดมาตาพุทธนะฮะเพราะว่าเราสำเร็จแล้วได้เงินถวายหลวงพ่อห้าล้านนะฮะรุ่นชนะโจรก็จะเป็นรุ่นประวัติศาสตร์แล้วก็พิธีเข้มขลังอย่างที่เห็น น้องๆบอกไม่เคยเห็นพิธีขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมบุญกันก็ขออนุโมทนาแล้วก็ผู้ที่ได้วัตถุมงคลไปเนี่ยนะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะให้ชนะทุกอย่างชนะความจนชนะทุกโศกโรคภัยทั้งหมดเพราะฉะนั้นรุ่นชนะโจรจะเป็นรุ่นเดียวรุ่นแรกประวัติศาสตร์ของวัดมาตาพุทธก็ขอฝากไว้นะครับ
พ่อค่ะเห็นว่าวัตถุมงคลนี่คือถูกสั่งจองไปหมดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมีเจ้าของหมดแล้ว
เปิดแป๊บเดียวหมด
มีเจ้าของหมดแล้ว
อืม
หมดแล้วแล้ววันนี้เราก็ยังไม่นอกจากนั้นเรายังมีเหรียญแจกทานแจกให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานฟรีนะฮะวันนี้แจกฟรีแล้วลุ้นเนื้อทองคำ
แจกไปหลายเหรียญ
แล้วก็เลย วัดแตกเลยวันนี้อย่างที่เห็นแล้วก็มีโรงทานกินฟรีแจกฟรีเราทำบุญครั้งหนึ่งเราบอกแล้วทีมงานสะพานบุญหรือทีมงานลูกเทวดาเนี่ยทุกคนที่มาเนี่ยเรามาทำเอาบุญไม่ได้มาทำเอาเงินมาทำเอาปัจจัยถวายให้วัดห้าล้านบาทเรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมจองวัตถุมงคลรุ่นชนะจนรุ่นนี้ก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจนะครับอ่า
อ่ะ งั้นหนุ่มๆแต่ละหนุ่มๆแต่ละคนวันนี้ได้มาร่วมงานกับพ่อป๋องเป็นยังไงบ้างคะเอาเราก่อนเลย
ครับ
ครับครั้งแรกครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับ วันนี้นั่งสวดพัญญาอยู่ขนลุกเหมือนกันนะฮะพิธีขลังมากเลยครับผม
มีของใช่ไหม
จะมีโอ้ไม่มี
ดีนะ
เกือบจะลุกขึ้นมาเต้นแล้วนะ
ครับผมก็
ต้องขอบคุณพ่อป๋อง
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพ่อป๋องครับผมที่แบบมีโอกาสที่ได้มางานพิธีใหญ่ๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตผมด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็หวังว่าจะมีครั้งต่อไปนะครับพ่อ
อ๋อได้ครับอยากไปร่วมงานอีก
ไปเลยไปเลย
ชอบเลยอ่ะ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนคนจังหวัดระยองแล้วก็วัดมาบตาพุดด้วยนะที่เราได้มาร่วมบุญร่วมสร้างกุศลด้วยกันครับผม
เออ ฝากว่าฝากรุ่นชนะ
ก็ขอบคุณป้าป๋องนะครับที่พามาทำบุญใหญ่ครั้งนี้ได้แจกเหรียญไปเยอะเหมือนกันก็สนุกดีใจแล้วก็อยากจะมาร่วมงานอีกครับ
เมื่อเมื่อกี้ไปแจกที่โบสถ์เป็นไงรู้สึก
เป็นร้อยเลยครับคนนี้ต่อคิวยาวมาก
เขาอยากได้เหรียญหรืออยากได้เรา
แหม อันนี้คนถามหรือเปล่าคนถามหรือเปล่าไม่ใช่ตรงนู้นนะ
ถามแต่คนดูชาวเน็ตบอก
ครับสำหรับปาล์มครับก็มาร่วมหลายครั้งแล้วฮะร่วมบุญอะไรเงี้ยทุกครั้งที่มาร่วมพิธีกับพ่อป๋องครับก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามามีงานเข้ามามีอะไรติดต่อเข้ามาโดยที่เราไม่นึกไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาฮะ
เสริมดวง
และทีเนี้ยเสริมดวงใช่แล้วทีเนี้ยก่อนหน้านี้ครับผมมีการเอ่อบูชารุ่นที่พ่อป๋องบูชาไปเป็นเออนี่อันนี้ครับ
ใส่เข้า
เอ้ยเอ้ยยังอันนี้ก็คือเป็นไอ้นี่ครับ
เข้า
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณวัดพุทธไทยสวรรค์
รุ่นเหนือดวงพลิกดวง
ใช่ครับซึ่งเอ่อเหนือดวงก็คือทำให้เราเหนือดวงขึ้นขึ้นไปอะไรเงี้ยคือตอนแรกเราก็ผมก็ไม่ได้มาสายมูอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมอันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมให้เอ่อที่เคยเจอให้ฟังคือตอนแรกอ่ะ งานผมอ่ะมันจะมีหายไปช่วงหนึ่งถ้าสังเกตดีๆมันจะมีช่วงหนึ่งมาละครมาแล้วเอ่อตอนที่บูชาท่านอ่ะ ถ้าใครดูเรื่องคือเธอ เนี่ยฮะตอนนั้นนะที่ผมเริ่มบูชาท่านซึ่งตอนนั้นน่ะมันทำให้คนแบบรู้จักผมเยอะมากขึ้น ใช่ฮะแล้วทีนี้พอเวลาพ่อป๋องชวนมีพิธีอะไรอย่างเงี้ยผมจะเคลียร์คิวละครก่อนแล้วเอางานบุญก่อนแล้วค่อยไปรับงานอย่างงี้ที่หลัง
ของแท้ของแท้
อ่าของอันนี้อันนี้
รุ่นชนะจนนี้ก็ได้อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่คือ
แท้ไม่แท้ดูดิไปกราบ
แท้ไม่แท้
จานข้างหลัง
ครับก็คือผมผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับใครที่เหมือนกับกำลังจะเข้าวงการสายมูและอยากบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยฮะพยายามบูชาพระที่แบบว่าที่เรารู้รู้ประวัติของท่านหรือเออเข้าพิธีแบบนี้ดีกว่ายิ่งถ้าออกจากมือพ่อป๋องเนี่ยไม่ต้องห่วงกับพ่อป๋องการันตีแน่นอนฮะอย่างองค์นี้ครับเมื่อกี้ผมให้พ่อป๋องดูครับนี่พ่อป๋องแท้ทองอะแท้พระใส่หัว <laughs> ผมเรื่อง
วันนี้เหลือแต่กรอบ
ใช่ผมก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าจะศรัทธาอะไรเนี่ยเราต้องรับจากพระหรือว่ามาในพิธีปลุกเสกดีกว่าเดี๋ยวอันนี้เสร็จปุ๊บผมจะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ให้ให้หลวงพ่อเป่าให้
คือ
ใช่ครับ
พระทุกรุ่นที่เราสร้างเนี่ย จะมีความหมายหมด จะเป็นชื่อรุ่นนะฮะอย่างรุ่นชนะจนเนี่ยก็จะชนะทุกอย่างชนะความจนนะครับชนะ ชนะความจนแล้วก็ชนะชนะแบบอุปสรรคทั้งหลายในชีวิตนะอธิษฐานเอาถ้าใครเชื่อศรัทธาแล้วเกิดจริงๆเนี่ยอย่าง ชุดรุ่นเหนือดวงพลิกดวงเนี่ยเกิดจริงๆนะเขาบอกเขาไม่มีงานเลยแล้วไปไหว้เขาไม่เชื่อนะไอ้นี่เชื่อคนยากนะ
พอพอดีว่าเออผมสนิทกับปุ๊กลองลูกลูกพ่อป๋องแล้วก็จิงโนนะฮะเขาแบบลองมากราบท่านดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีหลายอย่างครับคือวันนั้นผมอยากเช่าท้าวเวสขึ้นมาพอดีพอเช่าก็มีรุ่นนี้แล้วผมอยากเออคือเหมือนเรานึกอะไรอ่ะเลขผมเกิดวันที่เก้าอยากได้เลขเก้าก็มีเลขเก้าอยู่ในนั้น บังเอิญไปหมดแล้วเวลาเช่าผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้รับจากมือพระเกจิที่ปลุกเสกบังเอิญวันนั้นพ่อป๋องพาไปกราบท่านเราได้รับจากท่านเลยทุกอย่างมันดูง่ายหมดคือจริงๆผมมาเป็นคนบาปผมบอกเลย
ยังไงคะ
เวลาจะไปทำบุญหรือว่า เวลาจะไปทำบุญอะไรอ่ะเอาใช่เรื่องจริงจะจะไปทำบุญหรือว่าอะไรอ่ะจะไปติดขัดไปไม่ได้แต่วันนั้นอยู่ดีอยากจะเช่าก็ได้เช่าแล้วก็ได้รับจากมือท่านก็เลยศรัทธาของเอ่อพิธีของที่พ่อป๋องไปทำมาตลอดใช่ครับก็คือวันนี้ก็โหอิ่มบุญเลยชนะ
ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยว
ดูดู
จนรวยแน่นอน
เดี๋ยวกลับไปก็รอรับรอรับสาย
ดู ใช่ดูพิธีดิพิธีเราทำเนี่ยสุดเข้มขลังเลยต้องการให้สิ่งที่ดีๆมันเกิดขึ้นเป็นสิริมงคลกับผู้ครอบครองวัตถุมงคลที่เราสร้างเท่านั้นเอง
ใช่ ครับ ครับ
ทั้งพิธีทั้งมวลสารนะทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยพิธีพิถันแล้วก็ตามสูตรหลักการสร้างพระเนี่ยเราไม่ได้สุกเอาเผากิน
อืม
แล้วเราทำเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์เชื่อเหลือเกินวัตถุมงคลทุกรุ่นจะดีกับผู้ที่ครอบครองวันนี้ก็ได้รับแจกกันไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะครับก่อนอื่นนะยังไม่พอนะก็จะ ให้ไปแจกกับแฟนเพจอีจันอีกหนึ่งร้อยนะฮะอ่าไปลองอ่าเหรียญแจกทานที่เข้าพิธีวันนี้เป็นสิริมงคลมากนะครับนี่ติ๊งโน้ต
โอ้ นี่โน้ตโน้ตเลย
จองไปสิบลังเมื่อกี้
อันนี้เลยอันนี้เลย
เออจองไปสิบลังยังไง
เราสิเราสิ
วันนี้ผมก็ร่วมบุญไปประมาณสักสามล้านกว่า
เอามาเอามาร้อยหนึ่งพี่ไอ้แจก
เนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ เข้าวงการนี้เพราะว่าจากจากแข่งรถเนี่ยแล้วก็ย้ายมาทุกคนก็จะงงแต่
ลัง
อืมอืมอืม
ว่า
อ่า
เออเรื่องเรื่องของผมเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายๆอย่างเพราะผมเกือบตายแล้ว
เออ
ก็สิ่งที่มองไม่เห็นก็คิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็ที่ช่วยผมก็เลยเข้ามาสายมูเต็มตัว
ไม่ได้ไปพ่อเอาเรื่องแข่งรถดิที่ได้ที่หนึ่งที่ไปไหว้พ่อ
ถ้าเรื่องพ่อโชตินี่แข่งรถเก้าสนามได้ที่หนึ่งแปด ทุกทุกครั้งที่แข่งนี่โทรหาทุกครั้งยกเว้นครั้งสุดท้าย
อืม อ่า
นี่รู้ไหมเท่าไหร่ตอนนี้ เมื่อกี้หน้าวัดเขาขอซื้อห้าร้อยไม่มีใครขายเลย
เท่ากับลังละห้าหมื่นนะครับ แต่สำหรับแฟนคลับอีจันเอาไปหนึ่งร้อย
โอ้
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่าน
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อ
ที่วันนี้ที่ คือพอโทรไปรับปากทุกคนเลยพ่อมาตัดงานอื่นหมดอยากมาร่วมบุญอยากมาเข้าพิธีภาณยักษ์ เสริมดวงเสริมเป็นสิริมงคลก็ขออวยพรให้นะครับ แฟนเพจแล้วก็ เอฟ ซี ทุกช่องนะแล้วก็แฟนเพจของดาราทุกคนเลยนะว่า
ครับ
เป็นมงคลนะเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้บังเอิญเราต้องทำบุญร่วมกันมาเราถึงได้มาร่วมทำบุญด้วยกันเพราะฉะนั้นผลบุญนี้ขอให้หนุนนำให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกประการครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ